ของคุยข่าวเช้าวันหยุดนะคะ จะพาไปที่ภาคอีสานตอนล่างค่ะที่นั่นเขาร่วมใจกันนะคะจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษาค่ะ
คุณพิชยพลแพ้วพลสงฆ์ถ่ายทอดบรรยากาศแห่งความจงรักภักดีค่ะ
ขอบคุณครับ พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง จัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เริ่มที่บริเวณสำนักสงฆ์เขาลอย อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพันเอกบดีศรจิตบุญเหลือ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า โดยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลในสังกัดและเยาวชนในโครงการเยาวชนอาสาต้านภัยยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กว่า หนึ่งร้อย คน ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้และทำความสะอาดวัด ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนที่สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำ จังหวัดศรีสะเกษ นายวัฒนาพุทธชาติ รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำประกอบด้วย พันธุ์ปลานิล ตะเพียน ใน สวาย และปลาเทโพ จำนวน สี่แสน ตัว นอกจากนี้ยังได้มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้แก่ชุมชนต่างๆ เพื่อปล่อยในแหล่งน้ำชุมชนอีกจำนวน หกแสน ตัว รวมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำทั้งสิ้น หนึ่งล้านตัว และที่จังหวัดยโสธร นายวีรวัฒน์ว่องวงไว รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ชัยมงคลพระคาถา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยผู้เข้าร่วมพิธีต่างใส่ชุดสีเหลือง ชุดนักเรียน เพื่อภาวนาอธิษฐานจิต น้อมเกล้าถวายแสดงออกถึงความจงรักภักดี ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ด้วยพระบารมีอันแผ่ไพศาล ทำให้พระสงฆ์นิกรเกิดความสงบสุข มีความสามัคคี โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ อยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปครับ พิชยาพล แพทย์บุญสงฆ์ ศูนย์ข่าวภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมา รายงาน
ขอบคุณค่ะ จากอีสานขึ้นเหนือกัน